ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง ตั้งอยู่ในบริเวณที่ว่าการอำเภอปากพนัง มีลักษณะเป็นอาคารชั้นเดียว เลขที่ตั้งสำนักงานเลขที่ 014 ถนนชายทะเล ตำบลปากพนัง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดการเรียนการสอนระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภายใต้การบริหารงานโดย นางดาวน้อยยานสูตร ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 30 คน โดยแบ่งออกเป็นข้าราชการครูจำนวน 4 คน บรรณารักษ์จำนวน 1 คน ครูอาสาสมัครกศนจำนวน 5 คน นักจัดการงานทั่วไปจำนวน 2 คน ครูกศนตำบลจำนวน 17 คน และพนักงานขับจำนวน 1 คน มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลในสังกัดจำนวน 17 ตำบล 1 ศูนย์การเรียนชุมชน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในปัจจุบัน ทั้งในเขตพื้นที่อำเภอปากพนัง มีสถานที่และแหล่งมั่วสุมต่างๆ ทั้งกลุ่มคนทั่วไป กลุ่มวัยรุ่นเยาวชน รวมถึงนักเรียนนักศึกษา และเพื่อแก้ปัญหาด้านยาเสพติดดังกล่าว ซึ่งเป็นบทบาทหน้าที่ของสถานศึกษา ที่จะต้องให้ความรู้และสร้างความตระหนักให้กับเยาวชน เรื่องการใช้สารเสพติด โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาพัฒนาเยาวชน ให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง จึงได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตาม 5 มาตรการ เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษา และปัจจัยเสี่ยงโดยรอบสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีผลการดำเนินงานตาม 5 มาตรการดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวอย่างต่อเนื่อง โดยมีห้องเรียนทั้งหมด 17 ห้องเรียน สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ในระดับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอ ทุกปีการศึกษา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครง สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมห้องเรียนสีขาว เช่น กิจกรรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดในสถานศึกษา กิจกรรมรณรงค์ เป็นต้น 1.2 สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น สถานศึกษาดำเนินการประเมินห้องเรียนสีขาว และได้ดำเนินการจัดทำประกาศ มอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่นเป็นประจำทุกเดือน 1.3 สถานศึกษาดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สถานศึกษาได้ดำเนินการขับเคลื่อนสถานศึกษาสีขาวและห้องเรียนสีขาว ผู้บริหารสถานศึกษาจัดประชุมและกำหนดแนวทางการขับเคลื่อน ถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ รวมทั้งเผยแพร่นโยบายสู่ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยมีการระบุการห้ามสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ของสถานศึกษา และมีมาตรการลงโทษฝ่าฝืน 1.4 สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาทภายในสถานศึกษา ร่วมกับหน่วยงานภายนอก เช่น กิจกรรมการแข่งขันกีฬา สกร.ต้านยาเสพติด มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง ได้ดำเนินการตามมาตรการด้านการค้นหา เพื่อทำการคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตามระบบการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือ เพื่อคัดกรองผู้เรียน และแยกกลุ่มผู้เรียนเพื่อให้สะดวกในการดูแลป้องกันช่วยเหลือแก้ไข เข้าถึงผู้เรียนทุกคน และดำเนินการโครงการกิจกรรมต่างๆ ในสกร.ระดับตำบล มีเครื่องมือในการรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยให้จัดทำแบบบันทึกการเยี่ยมบ้านผู้เรียน และมอบหมายให้ครูกศน.ตำบล ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบศูนย์การเรียนชุมชน ออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน ปีการศึกษาละ 1 ครั้ง มีแบบเก็บข้อมูลพื้นฐานผู้เรียนรายบุคคล แบบประเมินผู้เรียน บันทึกการติดตามผู้เรียน บันทึกการเยี่ยมบ้าน เพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการวางแผน และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้อง และกระตุ้นผู้เรียนให้เป็นไปในแนวทางที่เหมาะสม เพื่อนำข้อมูลไปช่วยเหลือ แก้ไขส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีการพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์ 2.2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง มีกระบวนการดำเนินงานตามระบอบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยครูประจำกลุ่ม เป็นบุคลากรหลักในการปฏิบัติงาน มีองค์ประกอบสำคัญ 5 ประการ คือ การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การส่งเสริมผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา และการส่งต่อ มีการคัดกรองผู้เรียนรายบุคคล และสุ่มตรวจปัสสาวะนักศึกษาทุกภาคเรียน เพื่อค้นหาสารเสพติดและกลุ่มเสี่ยงในสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากสาธารณสุขอำเภอปากพนัง 2.3 สถานศึกษามีการดำเนินการสำรวจตรวจค้น เพื่อหาสิ่งเสพติด และคัดกรองผู้เรียนเพื่อป้องกันกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า เป็นการป้องกันและปราบปรามให้สถานศึกษาปลอดยาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอดส่อง ดูแลแก้ไข และป้องกันสารเสพติดในสถานศึกษา ผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่สถานศึกษาจัด มีการประสานกับหน่วยงานอื่น เช่น สถานีตำรวจภูธรและสาธารณสุขอำเภอ เพื่อมาให้ความรู้ ข้อแนะนำ การป้องกันการนำสารเสพติดเข้ามาในสถานศึกษา มีการสุ่มตรวจปัสสาวะ หาสารเสพติดอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ทุกภาคเรียน ซึ่งจากผลการตรวจพบว่ายังไม่มีนักศึกษาที่มีความเสี่ยงและเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มาตรการที่ 3 ด้านรักษา 3.1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง จัดทำคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา เพื่อมอบหมายให้การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขของสถานศึกษาดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย โดยกำหนดนโยบายของสถานศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา กำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา มีเครือข่ายในการบำบัดรักษา และส่งต่อ และรายงานผลการดำเนินงานสถานศึกษา มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา เพื่อดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3.2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากพนัง จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ โดยมีครูแนะแนวคอยให้คำปรึกษา พูดคุยให้กำลังใจ รับฟังปัญหาของผู้เรียน กลุ่มเสี่ยง เน้นการเสริมแรงทางบวก ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม สถานศึกษามีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ ในคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง มีตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยให้ผู้เรียนเขียนแสดงความคิดเห็นข้อคำถามต่างๆ เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข แล้วหย่อนลงตู้แดงเสมารักษ์ จากนั้นครูที่ปรึกษาจะนำข้อคำถามความคิดเห็นของผู้เรียนมาทำการวิเคราะห์ และติดต่อปรึกษาต่อผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ในการป้องกันและปราบปรามปัญหายาเสพติด ในการแนะนำประเด็นที่เป็นปัญหาเพื่อแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงที 4.2 สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมหรือชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท เพื่อทำหน้าที่ดูแลสอดส่อง และช่วยกันป้องกันแก้ปัญหาสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมภายใต้การขับเคลื่อน การจัดกิจกรรมของชมรมเสมารักษ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของยาเสพติด เช่น กิจกรรมเดินรณรงค์ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ 5.1 สถานศึกษา มีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข สถานศึกษามีการกำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จที่สอดคล้องกับการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระบุไว้ในเล่มแผนปฏิบัติการประจำปี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3 ระดับได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว 5.2 สถานศึกษา มีคณะกรรมการดำเนินงานและห้องปฏิบัติ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่เป็นปัจจุบัน มีการวางแผนการดำเนินงานตามผังขั้นตอนการดำเนินงานของห้อง และมีสมุดบันทึกการใช้ห้องกิจกรรมทุกครั้ง 5.3 การดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพนัง ได้มีการประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนอาทิ สาธารณสุขอำเภอปากพนัง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สถานีตำรวจภูธรปากพนัง เทศบาลเมืองปากพนัง องค์การบริหารส่วนตำบล เรือนจำอำเภอปากพนัง โดยจัดมีการประชุมภาคีเครือข่าย เพื่อจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีที่ทำ MOU กับภาคีเครือข่ายดังนี้ โครงการปฐมนิเทศ นักศึกษาสกรร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปากพนัง ให้ความรู้ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดยาเสพติด พร้อมตรวจสุขภาพให้กับผู้เรียน ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรปากพนัง มาให้ความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับยาเสพติด การมีวินัยในการขับขี่ยวดยานพาหนะ กฎจราจร การทะเลาะวิวาท ร่วมกับที่ว่าการอำเภอปากพนัง คัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด ของผู้เรียน เพื่อดำเนินบำบัดและพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมาย 5.5 สถานศึกษาดำเนินงานและมีการกำกับ ติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปากพนัง มีการประชุมวางแผนการจัดกิจกรรมและการกำกับติดตาม ประเมินผลและการรายงานผลการดำเนินงาน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม การจัดกิจกรรม โครงการ โดยมีการประชุมวางแผนกำหนดปฏิทินการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล และนำผลการประเมินมาประชุม วิเคราะห์ แก้ไข ปรับปรุง และมีการบันทึกการกำกับติดตาม ผลการจัดกิจกรรม รวมถึงมีการรายงานผลการดำเนินทุกครั้งอย่างต่อเนื่อง